นอกจากไปกระตุ้นเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นได้กระบวนการย้อนวัยนะครับเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ยกระบวนอีกกระบวนการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยครับหลีกเลี่ยงจากการเจ็บป่วยหรือการเป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมทั้งหลายนะครับที่เราเรียกว่า เอ็น ซี ดี เอส นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันความดันโรคหัวใจโรคตับโรคไตโรคสมองเนี่ยครับตัวเทโลเมอเรสเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมนะครับตัวเทโลเมียร์เหล่านี้ให้ยืดยาวขึ้น สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ก็จะนำหัวข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมณีแดงนะครับและ Boom D-Nax นะครับเรามีตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่สามารถช่วยเรื่องในการย้อนวัยทำงานคล้ายๆกับมณีแดงนะครับแต่ไปแก้ไขการชราภาพคนละจุดกับตัวมณีแดงนะครับโดยสารตัวนั้นก็คือตัว Boom D-Nax ของเรานั่นเองนะครับ โดยตัว Boom D-Nax นะครับเขาไปจัดการกับตัวเทโลเมียร์นะครับตรงปลายของตัวโครโมโซมที่มันจะมีการหดสั้นลงเรื่อยๆจากการที่เซลล์มีการแบ่งตัวนะครับไปเรื่อยๆแล้วเรามีอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันเห็นไหมครับฉะนั้นกระบวนการนี้พอเทโลเมียร์มันสั้นลงสั้นลงเราก็จะเกิดความแก่ชราภาพเกิดการเสื่อมนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมต่างๆมากมายกระบวนการของตัวของสารสกัดที่อยู่ในตัว Boom D-Nax เนี่ยก็จะทำหน้าที่ไปชะลอนะครับตัวเทโลเมียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไปต่อเติมตัวเทโลเมียร์ให้กับเราด้วยนะครับฉะนั้นตัวเทโลเมียร์เนี่ยมันคือนะครับส่วนปลายของตัวโครโมโซมนะครับมีหน้าที่ปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลายนะครับและจะสั้นลงเรื่อยๆเมื่อมีการแบ่งเซลล์ซ้ำๆตลอดอายุขัยของเราครับเมื่อเทโลเมียร์ตัวนี้หดสั้นลงก็ทำให้ความยาวของโครโมโซมเนี่ยลดลงตามไปด้วยอายุขัยเราก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยนั่นเองนะครับ เมื่อเราอายุนะครับน้อยๆนะครับตอนเราเป็นเด็กทารกนะครับตัวเทโลเมียร์เราเนี่ยยังยาวอยู่พอเราเข้าสู่วัยรุ่นครับก็หดหายไปเกือบครึ่งนะครับพอเป็นวัยกลางคนครับเหลืออยู่ประมาณหนึ่งในสี่นะครับพอสูงอายุก็จะหดสั้นเหลือนิดเดียวเมื่อมันหดสั้นไปเรื่อยๆในที่สุดเราก็จะเสียชีวิตลงนั่นเองนะครับ กลไกนะครับการป้องกันตัวโครโมโซมนะครับมีการศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับในปีคศสองพันเก้าครับโดยดรอลิซาเบธ แบล็กเบิร์นเนี่ยเป็นหัวหน้าหลักเลยนะครับโดยสามนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันเนี่ยครับได้ทำงานร่วมกันนะครับจนได้รับรางวัลนะครับโนเบลทางการแพทย์นะครับจากการค้นพบว่ากลไกการป้องกันโครโมโซมเนี่ยไม่ให้ถูกทำลายโดยเทโลเมียร์ที่ปลายโครโมโซมนั้นเห็นไหมครับกระบวนการนะครับที่เราเอามานะครับผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้กับพวกเราเนี่ยก็ได้ผ่านกระบวนการวิจัยนะครับในสัตว์ทดลองมาแล้วนะครับผ่านกระบวนการที่มีการยืนยันแล้วเช่นเดียวกันแต่ทำงานนะครับคนละจุดกับตัวมณีแดงนะครับอันนี้ทำงานผ่านตัวเทโลเมียร์ที่ตรงปลายนะครับ แล้วก็พบว่าเอนไซม์ตัวเทโลเมอเรสนะครับเป็นกลไกที่สำคัญเลยที่จะช่วยในการซ่อมแซมเทโลเมียร์เหล่านี้ครับให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับเราสามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้หรือไม่นะครับปัจจุบันเนี่ยครับมีการพัฒนาวิธีการรักษาเพื่อเพิ่มความยาวของกับเทโลเมียร์ได้จริงนะครับโดยอาศัยความรู้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับโดยกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสเนี่ยให้นะครับมันทำให้ตัวเทโลเมียร์เนี่ยมันยืดยาวขึ้นและเราก็สามารถนะครับวัดค่าความยาวของเทโลเมียร์เนี่ยมาประเมินแผนการรักษาได้ฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าตัวเทโลเมียร์ของเราเนี่ยมันหดสั้นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราสามารถไปตามโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆนะครับไปติดต่อขอวัดเทโลเมียร์ได้นะครับค่าใช้จ่ายมีตั้งแต่ ห้าพัน บาทจนถึงหลักหมื่นบาทนะครับเราต้องติดต่อลองประสานดู พอเราวัดได้แล้วนะครับเราทานผลิตภัณฑ์ตัว Boom D-Nax ไปสัก สามถึงหก เดือนนะครับแล้วเราวัดซ้ำเราก็จะพบได้เลยว่าตัวของเทโลเมียร์ของเราเนี่ยมีความยืดยาวออกมานะครับขนาดไหนอย่างไรนั่นเองนะครับ สรุปนะครับวิธีดูแลรักษาเทโลเมียร์เนี่ยไม่ให้หดสั้นลงเนี่ยในปัจจุบันคือการกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสนั่นเองนะครับเอนไซม์ตัวนี้มีหน้าที่สำคัญในการทำให้ตัวเทโลเมียร์เนี่ยไม่สั้นนะครับแล้วยังไปต่อเติมให้ตัวเทโลเมียร์เนี่ยเรายาวขึ้นด้วยนะครับ เทโลเมอเรสคืออะไรเทโลเมอเรสคือเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะครับสามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์นะครับและชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ลงได้นะครับทำหน้าที่เติมนะครับกรดอะมิโนนะครับไปยังปลายของโครโมโซมหรือบริเวณที่เป็นตัวของเทโลเมียร์นั่นเองนะครับจะมีบทบาทมากเลยนะครับเทโลเมอเรสเนี่ยการพัฒนาของตัวอ่อนนะครับหรือในสเต็มเซลล์ของเรานะครับแต่เซลล์แก่ทั้งหลายเนี่ยเทโลเมอเรสมีน้อยมากมันเลยทำให้ตัวของเทโลเมียร์เนี่ยถูกทำลายและหดสั้นลงฉะนั้นการทานนะครับอาหารเสริมที่มีสารสกัดที่ไปกระตุ้นตัวเอนไซม์เทโลเมอเรสได้เนี่ยก็จะไปช่วยดูแลเซลล์นะครับเซลล์แก่หรือเซลล์เต็มวัยของเราเนี่ยครับให้มีการย้อนวัยกลับมาได้นั่นเองนะครับฉะนั้นเซลล์ต่างๆเนี่ยที่มันไม่เคยนะครับหรือแทบจะไม่มีตัวเทโลเมอเรสเองเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นนะครับให้มีปริมาณของเทโลเมอเรสที่มากขึ้นนะครับ เมื่อเซลล์เราแบ่งตัวซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าปลายเทโลเมียร์เนี่ยก็จะสั้นลงพอสั้นลงไปถึงระยะหนึ่งเซลล์เหล่านี้ก็จะเกิดการชราภาพหรือในที่สุดครับจะเกิดกระบวนการตายของเซลล์นะครับหรือบางคนโชคร้ายกว่านั้นครับกลายเป็นมะเร็งนะครับก่อนที่เซลล์เหล่านั้นจะตายฉะนั้นกระบวนการที่เรากระตุ้นตัวเทโลเมอเรสได้เนี่ยนอกจากไปกระตุ้นเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นได้กระบวนการย้อนวัยนะครับเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ยกระบวนอีกกระบวนการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยครับ หลีกเลี่ยงจากการเจ็บป่วยหรือการเป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมทั้งหลายนะครับที่เราเรียกว่า เอ็น ซี ดี เอส นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมัน ความดันโรคหัวใจโรคตับโรคไตโรคสมองเนี่ยครับตัวเทโลเมอเรสเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมนะครับตัวเทโลเมียร์เหล่านี้ให้ยืดยาวขึ้นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมที่กล่าวมานะครับก็จะถูกในการค่อยๆนะครับจัดการโดยตัวเองย้อนวัยกลับไปถึงจุดที่เราไม่ได้ป่วยนะครับเป็นโรคเหล่านั้นนะครับกระบวนการนั้นก็เลยมีประโยชน์กับคนที่มีโรคแล้วไม่ได้คิดว่าเราจะต้องกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวย้อนวัยจนกระทั่งดูแบบสดใสแบบนั้นนะครับช่วยในเรื่องของการป่วยเป็นโรคก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสารสกัดตัวนั้นก็คือสารแอททาการัสนั่นเองนะครับสารสกัดแอททาการัสหรืออึ้งขีหรือหวงฉีนะครับมีการศึกษาในการแพทย์แผนจีนนะครับนำมาใช้นะครับเป็นเวลามากกว่า สองพัน ปีทีเดียวนะครับโดยสารสำคัญที่อยู่ในตัวนะครับรากของตัวแอททาการัสก็คือ ที เอ หกสิบห้า ครับมันจะทำหน้าที่ increase telomerase activity หรือเพิ่มการทำงานของเอนไซม์ telomerase ที่เล่าให้ฟังนะครับมันจะทำหน้าที่นะครับเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์แล้วยังชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าช่วยชะลอความเสื่อมชะลอการเกิดโรคชะลอความแก่ชราแล้วยังช่วยย้อนวัยนะครับในคนที่มีความเสื่อมแล้วหรือแก่ชราแล้วเนี่ยให้กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าย้อนวัยจากการเจ็บป่วยเหล่านั้นกลับมาเป็นคนปกติได้นั่นเองนะครับสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในตัว Boom D เนี่ยก็คือ resveratrol ครับตัว resveratrol เนี่ยมีงานวิจัยยืนยันว่ามีอยู่ในองุ่นแดงที่ใช้ทำไวน์แดงเนี่ยครับทำให้หนูแข็งแรงและอายุยืนได้จริงนะครับผู้ที่ค้นพบตัว resveratrol นั่นก็คือดอกเตอร์ซินแคร์ครับในปี สองพันสี่ นะครับโดยศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของเซลล์นะครับและการแก่ตัวของเซลล์เช่นเดียวกันครับที่สำคัญครับเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมากชื่อว่า Lifespan นะครับเป็นทฤษฎีใหม่ที่บอกว่านะครับ Aging is a disease นะครับหรือความแก่ตัวคือโรคชนิดหนึ่งนะครับซึ่งควรจะรักษาได้นะครับดอกเตอร์ซินแคร์นะครับมีความเชื่ออย่างสุดโต่งเลยว่าการที่เราเป็นความแก่นะครับเราชราภาพเนี่ย <coughs> มันเป็นโรคครับมันเป็นโรคเหมือนเราเป็นเบาหวานเราเป็นความดันเราเป็นไขมันเมื่อโรคเหล่านั้นเนี่ยมีตัวยาในการรักษาได้นะครับโรคของความแก่ชราเนี่ยก็ต้องรักษาได้เช่นเดียวกัน ท่านก็เลยทุ่มเทสรรพกำลังไปว่าอะไรที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยรักษาเกี่ยวกับโรคเหล่านั้นได้โรคชราเหล่านี้ได้นะครับท่านก็เลยศึกษาอย่างจริงจังถึง resveratrol ที่อยู่ในองุ่นแดงนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัวที่ทำให้เราเนี่ยแก่ชรานะครับในปัจจุบันเนี่ยเราก็สรุปออกมาง่ายๆเลยคือหนึ่งมันเกิดความเสียหายต่อ ดี เอ็น เอ ของเรานะครับเกิดจากการที่เราอายุมากขึ้นเราได้รับอนุมูลอิสระนะครับเราได้รับสารพิษนะครับเราได้รับโควิดเข้าไปนะครับมันจะเกิดความเสียหายระดับ ดี เอ็น เอ นะครับที่มันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับจนนำไปสู่ทำให้เซลล์เราเนี่ยไม่สามารถแบ่งตัวได้นะครับคนที่โชคร้ายก็จะกลายเป็นมะเร็งนะครับคนที่แบบแข็งแรงนะครับก็จะสู่ภาวะในการแก่ชราภาพนะครับไปตามวัยนะครับโดยสารอาหารที่ช่วยก็คือเรสเวอราทอลครับจะทำหน้าที่ซ่อมแซมระดับ ดี เอ็น เอ ให้กับเรานะครับฉะนั้นทุกโรคที่สัมพันธ์กับ ดี เอ็น เอ เสื่อมนะครับสารสกัดเรสเวอราทอลก็จะช่วยได้เรสเวอราทอลจะมีมากนะครับในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสามตัวนะครับในตัวบริษัทเราตัวแรกก็คือตัว Boom D-Nax ที่กำลังเล่าให้ฟังครับตัวที่สองก็คือตัวคอลลาเจนพลัสตัวที่สามก็คือตัวกลูตาช็อตฉะนั้นทั้งสามตัวการที่มีเรสเวอราทอลเนี่ยก็เลยไปช่วยโรคเกี่ยวกับความเสื่อมหรือโรคเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ที่ถูกทำลายได้ทั้งหมดนะครับในการซ่อมแซมระดับ ดี เอ็น เอ ให้เรานั่นเองนะครับ กระบวนการที่สองที่ทำให้เราเกิดความแก่ชราก็คือการหดสั้นของเทโลเมียร์นะครับที่มันสั้นลงเรื่อยๆจากการแบ่งตัวหลายๆครั้งครับจนในที่สุดเนี่ยส่งผลให้เซลล์เนี่ยไม่สามารถแบ่งตัวได้อีกเกิดความชราภาพนะครับและเสียชีวิตในที่สุดนะครับสารที่ช่วยก็คือแอสทากาลัสนั่นเองครับโดยทำหน้าที่กระตุ้นเอนไซม์เทโลเมียร์ให้เราครับกระบวนการสองกระบวนการนะครับเราควรจะต้องจำนิดนึงนะครับว่าตัวของ Boom D-Nax เนี่ยการที่มันทำงานสำคัญเนี่ยมันไปทำงานอยู่สองกลไกกลไกที่หนึ่งคือไปซ่อมแซมระดับ ดี เอ็น เอ กลไกที่สองคือไปซ่อมแซมนะครับตัวของเทโลเมียร์ของเรานะครับซึ่งจะทำให้ตัวเทโลเมียร์ของเราเนี่ยเพิ่มความยาวได้และชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ลงได้ถ้าเราจำนะครับสองข้อนี้ได้นะครับเราก็จะจำหัวใจของการนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ Boom D-Nax นะครับกับผู้ป่วยได้ทั้งหมดเลยทั้งคนที่ มีความเสื่อมเป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมทั้งหลายรวมทั้งคนที่อยากจะย้อนวัยนะครับดูแล้วกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้เพราะกระบวนการทำงานเนี่ยทำงานอยู่ที่สองเรื่องนี้เป็นหลักนั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์ตัว Boom D-Nax เนี่ยครับก็จะมีสารสำคัญนะครับที่อยู่ในนั้นเนี่ยสองตัวที่กล่าวไปแล้วยังมีมัลติวิตามินนะครับหรือวิตามินที่สำคัญอีกสิบตัวนะครับที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง รวมทั้งวิตามินซีอยู่ในนั้นด้วยที่สำคัญคือปริมาณของวิตามินเนี่ยครับอยู่ในเกณฑ์ของไทย อาร์ ดี นะครับก็คือการนะครับแนะนำปริมาณให้ทานต่อวันนะครับของประชากรประเทศไทยครับฉะนั้นถ้าคนที่กินเพื่อหวังว่าจะไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มเติมการขาดวิตามินครับตัว Boom D-Nax หนึ่งเม็ดก็เพียงพอครับที่จะช่วยเรื่องนี้ได้นะครับ Boom D-Nax เนี่ยครับจะเป็นนวัตกรรมเม็ดฟูนะครับบวกกับศาสตร์ชะลอวัยนะครับที่ละลายน้ำนะครับง่ายมากเลยแตกตัวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีตะกอนนะครับดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพนะครับทานง่ายรสชาติอร่อยนะครับโดยสารสกัดสุดยอดสองตัวที่เล่าให้ฟังก็คือ Grapevine Extract ก็คือ Resveratrol กับตัว Astragalus นะครับที่อยู่ในนั้นหรือ ที เอ หกสิบห้า นะครับโดยตัว Resveratrol จะทำหน้าที่ยับยั้งกลไกที่ทำให้เซลล์ตายนะครับกระตุ้นการทำงานของยีนกู้ภัยหรือ เซิร์ตวัน ยีนนะครับเพิ่มกลไกการซ่อมตัวเองนะครับของ ดี เอ็น เอ ทำให้เซลล์อายุยืนยาวขึ้นนะครับ ส่วน Astragalus จะกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์เทโลเมอเรสที่เล่าให้ฟังครับจะช่วยซ่อมแซมเทโลเมียร์ชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์นะครับช่วยยืดอายุขัยให้ ดี เอ็น เอ นะครับศาสตร์ตัวนี้ได้รับรางวัลโนเบลนะครับที่เล่าให้ฟังนะครับว่ารางวัลจากนักวิทยาศาสตร์สามท่านที่ค้นหาเรื่องนี้โดยตรงนั่นเองนะครับวิธีรับประทานครับให้ทานหนึ่งเม็ดนะครับผสมลงในน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีหรือประมาณครึ่งแก้วนะครับน้ำจะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นเล็กน้อยก็ได้แต่ไม่ควรเป็นน้ำร้อนนะครับรอจนเม็ดฟู่นะครับหยุดฟู่แล้วนะครับก็สามารถดื่มได้เลยนะครับให้ทานตอนท้องว่างนะครับเวลาใดก็ได้นะครับวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดมักจะแนะนำให้ทานตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะครับหรือบางคนจะทานก่อนนอนก็ได้นะครับสูงสุดนะครับวันละสี่เม็ดแต่แนะนำว่าให้ทานระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์แล้วก็ลดลงมาเหลือวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดยกเว้นในรายที่ทานแล้วนะครับมีอาการบางอย่างเช่นวิงเวียนศีรษะนะครับคลื่นไส้นะครับอาเจียนปวดมวนท้องอย่างนี้ครับแนะนำให้เปลี่ยนมาทานนะครับพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีนั่นเองนะครับนี่คือกระบวนการนะครับที่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของมณีแดงนะครับแล้ว Boom D-Nax นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับมณีแดงนะครับเป็นชีวโมเลกุลที่ไปเพิ่มรอยต่อนะครับในตัวของ ดี เอ็น เอ ให้มากขึ้นเลยช่วยในการย้อนวัยนะครับกลับมาในหนูให้กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้แต่ในมนุษย์ต้องใช้เวลานะครับในการนะครับศึกษาวิจัยอีกไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีนะครับไม่เหมือนกับตัว Boom D-Nax Astragalus และ Resveratrol ครับเป็นตัวอาหารเสริมที่มีการศึกษาวิจัยในสัตว์ทดลองนะครับแล้วมีผลการทดลองในคนเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วว่าได้ผลในการย้อนวัยที่แท้จริง ทำงานในระดับ ดี เอ็น เอ เช่นเดียวกัน ตัว resveratrol ทำหน้าที่ในการซ่อมตัว ดี เอ็น เอ โดยตรงนะครับ ตัว astragalus ทำหน้าที่ในการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ตรงปลายของตัวโครโมโซมให้ยาวขึ้น ทั้งสองกระบวนการก็เลยทำให้เซลล์ที่มีความเสื่อมความเจ็บป่วยเนี่ยย้อนวัยกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้นะครับ นี่คือเรื่องราวของวันนี้ที่เล่าให้ฟังครับ